อยากจะพูดว่าฉันไม่เชื่อที่เธอพูดอะไรแบบนั้นออกมา หรือฉันไม่อยากจะเชื่อที่เธอพูดอะไรแบบนั้นออกมา หรือคือฉันไม่สามารถเชื่อได้ที่เธอพูดอะไรแบบนั้นออกมา คือบางสถานการณ์ที่บางคนอาจจะพูดพูดพูดอะไรมาเล่าให้เราฟังแล้วเราบอกโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย หรือไม่เชื่อที่เธอพูดอะไรแบบนั้นออกมา หรือบางสถานการณ์ที่บางทีเขาพูดคำพูดอะไรที่ออกมาที่เราไม่คิดว่าเฮ้ยทำไมเขาจะเขาพูดคำนี้แบบนี้ออกมาอะไรประมาณนี้ทุกคนนึกออกไหมแล้วเราก็จะพูดประโยคนี้สวนกลับไปว่าโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย ที่เธอพูดอะไรแบบนี้ออกมา ประโยคต่างๆที่จะบอกต่อไปนี้ทุกคนเอาไปพูดได้เลยนะคะ เลือกเอาประโยคไหนก็ได้สื่อความหมายเหมือนกันหมด ประโยคแรก Ich glaube nicht ก็คือฉันไม่เชื่อ Ich glaube nicht หรือเราจะใช้ verb können เข้ามาก็ได้ Ich kann nicht glauben ก็ได้ก็คือฉันไม่สามารถเชื่อได้ไม่อยากจะเชื่อนั่นแหละ หรือเราจะเติมคำว่า einfach เข้าไปก็ได้ Ich kann einfach nicht glauben ก็คือฉันไม่สามารถที่จะเชื่อได้ แล้วเราก็เติมคำเชื่อมคำว่า dass เข้าไป dass ที่เธอพูดอะไรแบบนั้นออกมา dass du das gesagt hast เลือกเอาจะพูดประโยคแบบไหน อ๋อลืมอีกหนึ่งประโยค เราใช้คำว่า ich fass es nicht ก็ได้ ก็คือแปลว่าฉันไม่เชื่อเหมือนกัน ไอ้คำว่า fass เนี่ยมันมาจากคำว่า fassen นะคะ เวลาพูดก็เหมือนอย่างที่บอกมันตัดตัว a ทิ้งได้ เราจะพูดบอกว่า ich fasse es nicht ก็ได้ ก็คือฉันไม่เชื่อหรือไม่อยากจะเชื่อนั่นแหละ หรือจะบอกว่า ich fass es nicht ก็ได้ dass du das gesagt hast ไปลองพูดดูค่ะ